เขาติดกันเหมือน
ครับผมจากมูลนิธิกุศลศรัทธานะครับสุราษฎร์ธานี นะครับโดยได้ทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิดนะครับ ได้รับ การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ รถแอร์บัสนะครับจากเจ้าของสวนทุเรียนในพื้นที่อำเภอคีรีรัฐนิคม
อืม
นะครับแล้วก็มอบเป็นกำลัง เป็นเงินนะครับในการจัดซื้อยาฆ่าเชื้อตัวนี้ นะครับเพกโคกรีน
ครับ ครับ
นะครับเพื่อกำจัดฆ่าเชื้อโควิด ถามว่าได้มากน้อยแค่ไหน นะครับปกติเนี่ยเขาก็ใช้ในการฆ่าเชื้อ
อืม
นะครับไข้หวัดนกหรืออะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างนะครับที่ก็ใช้กันมาในการฆ่าเชื้อ
อืม ครับ
แต่ถามว่าการฉีดพ่นเนี่ย มันมีส่วน ในการฆ่าเชื้อไหม มันมีส่วนครับ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่มากกว่าส่วนที่การฆ่าเชื้อก็คือสิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนสบายใจและมีความอุ่นใจ
ครับ
นะครับดีกว่าเขานั่งรอโดยไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
นะครับและบางพื้นที่ก็มีการร้องขอเช่นในพื้นที่คีรีรัฐนิคมวันนี้ที่เข้ามาวันนี้นะครับก็มีอบต.ท่าขนอน
ครับ
นะครับที่เข้ามาทำการฉีดพ่นฆ่าเชื้อในพื้นที่อบต.นะครับแล้วก็ได้ประสานทางที่วิสูตรนะครับหัวหน้ายานพาหนะ
อืม ครับ ครับ
นะครับของโรงพยาบาลคีรีรัฐนิคมนะครับว่าจะทำการฉีดพ่นด้วยหรือไม่นะครับในส่วนที่
ครับผม
ไม่มีผลต่อผู้ป่วยนะครับเช่น
ในการฉีดนี่บริเวณที่ฉีดจำเป็นต้องเป็นมีเชื้อไหมครับ
การฉีดพ่นเราไม่ได้ต้องระบุว่า ตรงนั้นจุดนั้นมีเชื้อหรือไม่นะครับเพราะว่าการฉีดพ่นในรัศมีแบบนี้คือหนึ่งถ้าฉีดพ่นลงไปแล้วเนี่ยมีตัวน้ำยาอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถช่วยสกัด
ครับ อืม ฆ่าเชื้อได้
ฆ่าเชื้อนั้นได้นะครับก็เลย
อืม
คือผลของการฆ่าเชื้อเนี่ยนะครับจะให้ 100% มันคงไม่ 100% แต่ที่แน่ๆมากกว่า 100% คือความสบายใจของพี่น้องประชาชน
อืม อืม
นะครับพวกเราก็เลยทำแบบนี้ตลอดมาตามความร้องขอ พวกผมมากระทำแบบนี้เองพวกผมก็มีความเสี่ยงมาก
ครับ
นะครับแต่ถ้าเราไม่ทำและใครจะทำให้พวกเขา
ครับผม
นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
จากที่ไหนฮะ
จาก ทีม ตอบโต้โควิดนะครับทีมชุดเคลื่อนที่เร็วตอบโต้โควิด -19 นะครับในนามของมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีครับ
ขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ